สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับน้องแอมนะคะ แล้วก็ปังโค ตอนนี้เรามาย้อนรอยนะคะ หลังจากที่มีคนถูกรางวัลยิ่งใหญ่นะคะ เจ้าแม่เสือดุ ดุไม่ดุไม่รู้นั่นไงคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเหมือนเรา
ที่ไหนที่ไหน
เหมือนเราเคยมาไหว้แล้วนี่
เคยมาแล้ว
เคยมาแล้วเรามาย้ำอีกรอบหนึ่งเพราะว่ามีคนมีโชคลาภคราวที่แล้วเราก็ถูกเนาะ
ที่เราก็เข้านะ
ครั้งนี้ก็เลยต้องมาค่ะมาย้ำขอรางวัลใหญ่กว่าเดิมนะคะเจ้าแม่เสือดุไปดูบรรยากาศรอบๆค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แม่ไม่ใช่ที่อื่นไกลนะคะ ก็คือเป็นที่ที่ปังคุงเคยมาแล้วถูกรางวัลด้วย แต่หลังจากนั้นมีคนถูกรางวัลใหญ่กว่าอีกนะคะ ถูกเป็นล้านเลย ไม่พลาดค่ะที่เราจะกลับมาย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ ที่ศาลเจ้าแม่เสือ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณถนนตรงรามอินทรานะคะ กมเจ็ดนะคะ อ่ะ เรามาพูดถึงอดีตดีกว่า เขาบอกว่าที่ตั้งในอดีตของศาลเจ้าแม่เสือเนี่ยเป็นทางสามแพร่งนะคะ ซึ่งออกมาจากถนนนวลจันทร์เนาะ แล้วก็มีอุบัติเหตุเกิดบ่อยครั้ง มีผู้เสียชีวิตอยู่เป็นประจำ จึงได้มีการขยับศาลนะคะ ที่จากเดิมที่อยู่ตรงทางสามแพร่งนวลจันทร์ ขยับมาตรงปากซอยรามอินทรา หกสิบเจ็ดทับหนึ่งนะคะ ซึ่งเหตุผลอะไรก็ไม่ทราบนั่นแหละ แต่ทำให้อุบัติเหตุลดลงนะคะ มีทั้งศาลเจ้าแม่เสือด้วย แล้วก็มีศาลตายายด้วยนะคะ สุดท้ายก็ไม่มีคนตายแล้ว ซึ่งเชื่อว่ามาจากความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่เสือนั่นเองนะคะ ส่วนตำนานความศักดิ์สิทธิ์นะคะ เขาว่ากันว่านะ ศาลแห่งนี้ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก ใครผ่านไปผ่านมาจะต้องสัก เขาเรียกว่าอะไร เคารพสักการะ ขณะที่ใครเป็นเดือดเป็นร้อน เจ้าแม่เสือก็จะช่วยคลี่คลาย ใครขัดสนเงินทองก็จะให้ไปหาท่าน ท่านจะโดนบันดาลใจให้เราไม่มากหรือน้อย ก็แล้วแต่บุญแต่กรรมของเรา คนถูกหวยก็เยอะเป็นแสนเป็นล้านก็มี คนจนหากินไม่คล่องมาขอพรก็ได้ไปใช้หนี้ เอาเป็นว่าเจ้าแม่ท่านใจดีแม้ดูจะดุดุจากหน้าตาของท่านนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าให้โชคลาภแน่นอน ดังนั้นใครผ่านไปผ่านมาอย่าพลาดค่ะไป ในขณะที่ถ่ายทำนะคะ ที่ปังคุงกำลังตั้งกล้องอยู่เนี้ย ตอนเนี้ยตั้งกล้องจุดธูปตัวเลขเนี่ย เพื่อที่จะให้ เพื่อนๆและชาวเพจทุกคนได้ดูตัวเลขเนี่ย ก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะ ก็อยู่ๆก็มีมอไซค์มาจอดเทียบกับตรงศาลเจ้าแม่เสือเลย บริเวณริมถนนเลย ซึ่งเป็นที่ที่ปังคุงกับแอมกำลังยืนเนี่ยค่ะ กำลังตั้งกล้องกันอยู่ และแล้วเขาก็ทำเป็นถามทางนะคะ ซึ่งปังคุงกับแอมก็เริ่มรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยแล้ว เพราะว่าพอถามทางเสร็จปุ๊บเขาไม่ไปนะคะ เขาลงจากรถแต่สตาร์ทรถไว้นะคะ แล้วก็ ทำมาเป็นจุดธูปไหว้ด้อมๆมองๆนะคะ แล้วก็เดินลุกลี้ลุกลนเดินเข้าเดินออกบริเวณศาลของเจ้าแม่เสือเนาะเรารู้สึกไม่ค่อยดีนะคะ เราจึงตัดสินใจแบบ เดินออกมาจากตรงนั้น แล้วก็หยิบมือถือหยิบอุปกรณ์หยิบกระป๋องกระเป๋าหยิบของทุกอย่างออกมานะคะ แล้วก็มาตั้งหลักก่อนแล้วก็รอนะคะ รอว่าเขาจะไปเมื่อไหร่ ตอนนี้ก็กำลังพูดคุยกันว่า เอ้ย เราไม่ได้คิดไปเองเนาะนี่เขาแบบ ถามทางเราแต่เขาไม่ยอมไป
ไปหรือเปล่ากลัวมันจะมีมีดมีอะไรด้วยแหละกลัวเหมือนมันพก
นั่นน่ะแหละเรากลัวตรงนั้นแหละ
พกพาแบบเป็นถ้าเป็นของกันเนาะ
อืม
ถ้าแบบว่ามันจี้เรารับเราก็คนอื่นก็ไม่รู้ด้วยไง ใช่แล้วเราเขาขับไปขับมาเขาจะจอดช่วยก็ไม่ได้เนาะ
ยังไม่ไปเลยเว้ย เรามา
ผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ยังอยู่เลยค่ะ
ค่ะครึ่งชั่วโมงละจ้าเดี๋ยวต้องบอกน้องผู้หญิงคนนี้นะ เออ แต่จะรอจริงๆเลย มันต้องชั่งใจอยู่แน่ๆเลยอ่ะ โอ้ยน้องมาไหว้คนเดียวด้วย ห้า แปดห้าเนาะ
ศูนย์แปดห้า
อ่ะไม่ได้ธูปตัวเลขแล้วนะคะ เราก็มาไหว้ศาลตายาย ซึ่งตั้งอยู่ข้างๆกับศาลเจ้าแม่เสือดุเลยนะคะ
เฮงๆรวยๆค่ะเลขแรกเดี๋ยวเอานี้ออกก่อน เลขแรก หก เออหกเก้าหกเก้าเลขเดียวกันนะคะ เลขต่อไป เจ็ด อุ้ย ไม่ใช่หกเจ็ดแปดเหรอ เอาเลขต่อไป สาม อ่าสามกับแปดเลขเดียวกันนะคะหกเจ็ดสามสาธุ ของค่ะ อ่ะค่ะก็ อี พี นี้ก็สั้นๆเร็วๆรวดเร็วเพราะว่า มี story ตลอดนะคะอืมแล้วก็ใครมาไหว้เออแนะนำเลยใครเวลาไหว้พระอะไรเงี้ยกระโปรงกระเป๋า
ใช่
ดูแลให้ดีนะคะ
อย่าเอออย่าพยายามวางอะไรเงี้ยน่ากลัว
อืมอย่าวางแบบ โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ตะกี้เราก็เกือบโดนนั่นแหละ
จริง
อืม
ประมาณแสกๆเนอะริมถนนด้วย
ใช่ เออริมถนนนะคะก็ ขอให้สัตว์โวเข้าเรื่องเราขอให้เจ้าแม่เสือดุนะคะแห่งกมเจ็ดเนาะใช่ไหมเออให้เลขเข้าเฮงๆปังๆทุกคนนะคะฝากไว้ด้วยปากไม่แดงไม่มีแรงไปค่ะ search Google เลยภาษาไทย YouTube TikTok ช่วงนี้ TikTok แบบว่ากระหึ่มมากคนเข้าไปเล่นแต่ TikTok เนาะช่วงนี้ก็ขอบคุณแฟนๆ TikTok ด้วยขอบคุณแฟนๆสมุทรสาครไปแล้วมีคนขอถ่ายรูป
ดังใหญ่แล้วนะ
อ๋อ ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลย ใครจะปังคุงเข้ามาทักได้เลยนะ หรือเข้ามาพูดคุยกันได้ตลอด หรือจะน้องแอมมาเข้ามาพูดคุยได้ ก็เนี่ยแหละ วนเวียนกันไปเพื่อนๆฝูงๆนะคะ มาช่วยกันหาเลขจะได้ร่ำรวยๆค่ะ ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วทำไงต่อ
แยกย้าย
ก็ยังก็ยังซื้อ
ก็ยังทำอยู่แหละ
ก็ยังถ่ายนี่แหละ แต่ว่ามันจะสะดวกสบายมากกว่านี้เนาะแค่นั้นเอง ก็ยังตามล่าให้คนอื่นถูกไปเรื่อยๆนี่แหละ เออ แต่เราก็ไม่ได้ซื้อเยอะเหมือนเมื่อก่อน หรือเยอะวะ
แต่งวดเนี้ยน่าจะเข้านะเพราะว่าแรง
จริง
แรงตั้งแต่ไหว้อ่ะ
จริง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 
เออ
แล้วอยากจะบอกว่าของที่เราไปไหว้อะโจรที่จะอย่าบอกว่าโจรสิ บอกว่าคนที่เขา
คิดจิตใจไม่ดีละกัน
บอก เออ เขาก็ได้กินนะ เหมือนเราได้ทำทานด้วยเลยอ่ะ
อืมก็ถือว่าทำทานไป
เออเขากินสรุปเขากินหมูยอที่แอมกับปังคุงซื้อนะ
แล้วก็ขนมลูกเต๋า
แล้วก็ขนม อืม ก็อันนั้นค่ะทำบุญคู่ทำทานพอดีเลยอนุโมทนาบุญนะคะก็ฝากไว้ตรงนี้แหละ
ทำทาน
เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี โรคระบาดก็เยอะเออ
ไปไหนมาไหนระวัง
ไปไหนมาไหนระวังตัวมีสติ
ใช
ตะกี้เรามี่สติกันเนาะเราแบบ
ผู้หญิงอย่างเรา
สวยไงความสวยมันทำลายไงมันตรงนี้แหละ มันแบบ
ดูดูมีราศี
ขนาดติดถนนนะคิดดูแล้วกัน
เออจริง
โอ้ย อ่ะฝากไปด้วยค่ะ บ๊ายบาย